และไม่นานครับชายแปลกหน้าคนนี้เขาก็กลับมาที่สวนของผมอีกแล้วดูเหมือนว่าเขาจะมาตามตื้อแลกนกทูแคนของผมเนี่ยโดยที่มันนั้นจะเอานกทันโจซูรุนั้นมาแลกกับนกทูแคนของผมฟังดูก็แปลกๆนะเนี่ยซึ่งตอนนั้นผมก็อยากได้นกทันโจซูรุเหมือนกันครับและบอกให้เขานั้นมาหาผมที่สวนผมเลยคิดตัดสินใจครับที่จะยอมแลกนกทูแคนกับเขาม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 าเขาจะแลกกับเรานะครับผมนกนกนกเขาเขาต้องการแลกนกอ่า โอเค แลกนกครับ ฮะ อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย มึงบิดเหรอใช่ครับผมชายแปลกหน้าคนนี้เขาบิดสัตว์เลี้ยงผมไปโดยที่เขานั้นไม่ได้แลกอะไรกับผมเลยทั้งหมดที่มันทำนั้นก็คือการหลอกลวงให้ผมนั้นติดกับยอมแลกสัตว์กับมันนั่นเองคือมันเอาตัวดีๆมาล่อเราอะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับก็ต้องโปรดระมัดระวังกันด้วยนะแม่งตีสีจะเป็นมิตรแต่กลายเป็นมิจฉาชีพซะงั้น <laughs> ไอ้เวรอะไรเอ้ยไม่อยากให้เจอนะขโมยของหมดแน่ไอ้เวรหมั่นไส้ชิบหาย <laughs> นกทุกแคนฟักมาสี่ชั่วโมงเล่นอยู่ด้วยกันไม่ถึงสิบนาทีแล้วโดนโคตรบิดไปด้วยโอ้โห